ต่อสู้กับกิเลส ถ้าจิตใจของเรานั้นไม่มีสติ ไม่มีปัญญาที่จะรักษาจิตใจของเราแล้ว จิตใจของเรานั้นก็จะยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลาย ว่าเป็นจิตใจของเราอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะมีความโลภเกิดขึ้นก็เป็นใจของเรา ไม่ว่าจะมีความโกรธเกิดขึ้นก็เป็นใจของเรา ไม่ว่าจะมีความพอใจ ความไม่พอใจ ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส ก็คิดว่าเป็นใจของเรา ไม่ว่าจะมีความกำหนดยินดีในรูป ก็คิดว่าเป็นใจของเรา ใจของเราก็เป็นทุกข์ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เพราะใจของเรานั้นไม่ทราบตามความเป็นจริง ไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลาย ว่าเป็นจิตใจของเรา ความทุกข์ต่างๆจึงเกิดขึ้นอยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์หรือครูบาอาจารย์จึงสอนให้พวกเขาทุกคนพยายามมีสติ เฝ้าดูจิตใจของเรานี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ใช่ว่าไปดูของบุคคลอื่น ว่าเขาทำอะไร หรือเขาพูดอะไร แล้วเอาสิ่งที่ไม่ดีมาเผาอารมณ์จิตใจของเรา ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจ นักปฏิบัติ พึงมีสติ เฝ้าเห็นกิเลสภายในใจของเราอยู่เสมอ ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งใดเป็นกิเลส ซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา นั้นให้หาอุบายปัญญาทำลายความโลภ ให้บรรเทาเบาบางลงไป หาอุบายปัญญาทำลายความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความยินดีในรูป ให้บรรเทาเบาบางลงไป จึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเรามีสติ เฝ้าดูจิตใจของเรานั้นอยู่เสมอๆ เราก็จะเห็นกิเลส เราก็จะเห็นอารมณ์ เมื่อเราเห็นอารมณ์ เห็นกิเลส ภายในใจของเรา เราก็หาอุบายปัญญา มาพิจารณา ละวางอารมณ์ที่ไม่ดีออกไป แต่ถ้ากำลังของสติไม่ตั้งมั่นพอ จิตใจของเรานั้นหลงไปกับอารมณ์ทั้งหลาย ก็ให้กำหนดสมาธิภาวนา ตัดอารมณ์ที่ไม่ดีออกอยู่เสมอๆ กำหนดสติ กำหนดสมาธิให้ต่อเนื่อง เมื่อจิตของเรามีกำลัง มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรมแล้ว คือเห็นจิตอยู่เสมอ ก็เห็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้น เมื่อเห็นอารมณ์เกิดขึ้น ก็มีปัญญาในการที่จะพิจารณาทำลายทุกๆขณะจิต ถ้าเราทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จิตใจของเรานั้นก็จะค่อยๆว่างจากอารมณ์ทั้งหลาย แม้จะมีอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้น ก็รู้จักปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นออกไปได้ มีสติ มีปัญญา รู้เท่าทันสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวง ว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นมีความเกิดขึ้น และมีความดับไปเป็นธรรมดาอยู่เช่นนั้น หาใช่บุคคล ตัวตน เรา เขา ไม่ เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องพยายามที่จะรู้สึกต่อสู้กับกิเลสภายในจิตใจของเรา ในทุกๆวัน ให้พยายามที่จะมีสติดูจิตใจของเรา และปรารภความเพียรไปทุกๆวัน ไม่ท้อถอย สำรวมจิตใจของเรานั้นอยู่เสมอๆ ถ้าเราทุกคนทำความเพียรไปเช่นนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราทำความเพียรไปตลอดเวลา ในอนาคตข้างหน้าอาจจะแยกย้ายไปปฏิบัติคนละสถานที่ก็ตาม แต่เราก็มุ่งหวังในการประพฤติการปฏิบัติธรรมอยู่เสมอๆ ไม่ทิ้งความเพียร เราก็สามารถที่จะประสบกับความสำเร็จในการประพฤติการปฏิบัติธรรมได้